เป็นลิงดีกว่า
อืมไปละไปลิงละ
ลิงน่ารักดี
ไม่เอา
ลิงเล็กไงเดี๋ยวนี้เขาเลี้ยงลิงเล็กกันไม่เห็นเหรอ
ไม่เอา
ไม่เอาเรากลัวลิง
จริงปะเนี่ย
จริง
นี่สองคนนี้เป็นอะไรอ่ะเขากลัวลิงเป็นอะไรอ่ะ
มีประสบการณ์ไม่ดี
มีประสบการณ์อยู่
จริงเหรอ
โดนลิงแย่งของ
อืมเคยเจอพร้อมกัน
ไอ้ไม่ใช่เขาเลี้ยงลิงไอ้นี่เขาเรียกลิงอะไรนะเป็นไงเจ๊
ไม่เอาลิงไหนก็ไม่เอาอะสน
ลิงนิสัยไม่ดี
ใช่ ขอบคุณครับครูพักพักนันขอบคุณครับ
ลิงใจร้าย
ขอบคุณนะครับผมตามนี้เลยครับตามเลขนี้เลยนะครับอันนี้เลขใหม่นะทุกคน
ไม่ใช่ เคยคิดว่าอยากเลี้ยงลิงด้วยนะ
ไม่เอา
แล้วก็เอามาลงลิเก
เนี่ยไอ้ลิงนะแล้วก็อะไรสลามันเดอร์อะ ไอ้ที่
คืออะไรวะ
กระรอกมีปีกอะ
โอ๊ยอันนั้นไม่ได้นะก็ก็จับไม่ได้เหมือนกัน
ไม่เอา ไม่เอากลัว
ไม่แต่ใจชอบลิง
ไม่เอานู่น
เอ้ยงองแงกันว่ะ
เดี๋ยวพอเอาของไปให้แล้วก็วิ่งมาเป็นกูเป็นกลุ่ม แล้วเราเราก็โยนเลย
เลี้ยงตัวเดียว เขาเรียกว่าไม่ใช่โมเสกโมเสกนะไม่ใช่นะ ลิงก็คือลิง ลิงเล็ก
เราอะไม่เคยต่อยกันหรอกแต่ถ้าเป็นลิงอะเราเราอาจจะต่อยกันได้
จริงเหรอ
ไม่เอาอะ
กลัวขนาดนั้นเลยเหรอวะ
โหไม่เอาไม่เอา
โหนะ
คือเคยจะว่าคือวันนั้นเราไปเล่นที่เขาเล่นเล่นเล่นที่เขาวังเพชรเขาย้อยเขาย้อยเพชรบุรี
เอาย้อยเนี่ย
เอามีลิง
แล้วคือ มันมันเจอสองเหตุการณ์ด้วยเล่นเล่นเขาย้อยเพชรบุรีปุ๊บแล้วคือตอนนั้นเราก็ยังแบบว่าเฮ้ยเห็นลิงมาเยอะอะใช่ป่ะเห็นลิงมาเยอะเราก็หยิบไปเลย
อืม